Three two one ฮัลโหลสวัสดีครับผมก็ MasterZacK Gamer เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม เอ่อเรียกว่าอะไรนะ Don't Starve ฮะ Don't Starve อันนี้ก็มา part ที่ห้าหรือ part ที่สี่แล้ว โอเคก็ต่อจากที่หนึ่งแล้วนะที่หนึ่งห้าทีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะไม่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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ไม่มีไม้เลยเหรอ ไม่ห่วงอะผมขอไป หาพวกไอ้นั่นก่อนนะ เผาแม่งแล้ว เหลือเจ็ดเหลือหกเหลือห้า สามเช้าแล้วนะแค่นี้ก็เช้าแล้วนะ เดี๋ยวคุณสังเกตตรงนี้ไว้ดีนะสังเกตสังเกตสังเกตนะสังเกต สังเกตนะวันที่หกมันก็จะลดนะลด ลดลดจะลดไปทีละหน่อยนะตอนนี้เราก็หิวมากแล้ว เดือดเหลือแค่สิบสามไปหาอะไรกินเดี๋ยว นั่นไงเจอแล้วกว่าจะออกดอกให้กูได้ อุ้ย ตายแถวนี้เอง โอ้โห แล้วอดแดกกระต่ายเลยนะฮะ เราจะเอาอาหารที่ไหนเนี่ย มันต้องมีดีแถวนี้ต้องมีบ้าง โอ้โหแถวนี้กระต่ายเต็มเลยหาอาหารนะมาหาอาหารไม่ได้หาต่าย เพราะตายแล้วก็ไล่เฉาะไม่ได้ฮะ เป็นวิลโลฮะตัวนี้ฮะวิลโลเป็นตัวนี้เท่านั้นที่สามารถจัดการกระต่ายในตอนคืนได้ มีเป็นตัวเดียวนะฮะตัวอื่นไม่ได้นะฮะ นอกจากคุณเจอคาร์ทอตแล้วมีต้นไม้อยู่ใกล้คุณต้องดวงดีนะ เฮ้ยเจอพึ่งเจอพึ่งปุ๊บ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 พึ่งนะพึ่ง ลิ้นพันนะ ทำไมฮะเนี่ย กินนะนี่จะได้เพิ่มอะ ความหิวก็เลยลดเยอะเลย เนี่ยอยากกินเนื้อกระต่ายอ่ะ เราฉอยไม่ได้นะ เฉาะเอ้ยไม่โดนนะ The fucking god fucking girl เลยว่าเรายังมาเอาลงมาลงมาลงมา ต้องกินไปซะแล้วอะ โอเคตรงนี้เริ่มลดแล้วนะ เรามา save ดูตอนนี้นะ อืมใช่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  ต้องทำ อันนี้ ก็ใส่แล้วเอามาขุดฮะ ขุดไปแล้วอะ น้ำมันน้ำมันน้ำมัน ขุดดูถ้ำแม่งเลย อืมเกือบโดนมึง เกือบโดนฮะเกือบเฉาะมันโดนแล้วนะเมื่อกี้ โอเคมาหากินแถวนี้ดีกว่า ต้องมีบ้างเด้ ต้องมีบ้างเด้ ไปไหนหมดวะคนกำลังหิวเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวหน่อย เออมันอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้นะโอ้โหห่างกับบ้านไกลๆเหมือนกันนะ มันก็เดินเรื่อยๆมามันก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหจะเย็นแล้วรีบกลับบ้านฮะ พอเย็นแล้วมันจะหนาวนะ ตรงนั้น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  นี่คืออะไรอะ ไปตกปลานะตกปลาที่หักแล้วนะ ต้นไม้นะต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้ แล้วต้นไม้สำคัญสุดฮะ อาจจะงงเฮ้ยเพราะอะไรถึงสำคัญสุดมันใกล้มืดแล้วไงฮะ เอาแล้วทำไงดีล่ะทีนี้ กินกันนกอะ เอาเฮ้ย ต้องการเว้ย เฮ้ยไม้มีสามมาแล้วอะไรวะ ผมจะอ่านให้ไวที่สุดฮะ nine nine is complete เฮ้ยอย่าบัง ดูเชื่อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ เข้าใจก็คือมาไม่รู้เรื่องเลยนะ ไปเร็ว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  ก่อไฟให้ได้นะต้องก่อให้ทันนะ ต้องเตรียมไปบ้างก็ได้ค่ะ อืมไหนว่าเครื่องมือของเรา เครื่องมือของเราอยู่ตรงไหนอะ เครื่องมือของเรา เนี่ยเจอแล้วนะ อ้าวเจอแล้วไง ขนนกเนี่ยไม่เคยมีประโยชน์อะไรเลย อ่ะเฮ้ย มาเกิดหาตรงนี้ กินเนี่ยถือทำไม เออ แล้วเรามีท็อตไหมเนี่ยไม่มีนะไม่มีท็อตแล้วก็คงไม่เอาไป มันคือท็อชนะท็อช เป็นดัสท็อช เอาอยู่ตรงนี้ไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ โอเค จะปลูกทำไมล่ะขุดดิ เอาไว้ไฟขึ้นดีกว่า พอไฟขึ้นนะตาผมสว่างนะ โอเคเริ่มมืดแล้วนะ ผมไม่สนนะมืดหรือไม่มืด ก่อต่อฮะ ก่อต่อเลย ของคุ้มค่าเพิ่งจะนี่เพิ่งนี่ ตีห้าครึ่งแล้วนะตีห้าสี่สิบนะตีห้า ห้าสิบนะตีห้า ห้าสิบห้านะ ตีห้าสิบหกตีห้าสิบเจ็ดตีห้าห้าสิบแปดตีห้าห้าสิบ เก้า ตีห้า หก สิบตอนนี้หกโมงเช้าแล้วนะฮะเจ็ดโมงแล้วโอเค หกโมงเช้าแล้วนะเราไปหาอะไรกินกัน โอเคไปหาอะไรกินกันนะฮะ ว่าดูแล้วผมน่าจะหิวมาก แล้วก็เยอะมากด้วยนะการหิว เก็บพระเก็บเอาอะไรทิ้งอ่ะ โอ้ยเกือบตกหลุมละ อันนี้ฮะหิน หินทิ้งไป ขอหาอาหาร เฮ้ยนี่นี่เนี่ย อาหารไม่มีเลยนะอาจจะตรงนั้นคืออะไร อย่าไปยุ่งนะบอกอย่าไปยุ่งนะ เราใกล้เขตนี้มากๆทีนะมันต้องเราต้องเรียน เข้าไปในจุดกับสิ้นชีวิตนะ เนี่ยเดือดเหลือเท่านี้ฮะ โอ้ยการหิวก็ลดเยอะแล้วนะอันนี้ไม่โตสักทีวะ โตไว้หน่อย มันหิวลดเดี๋ยวจะตาย เฮ้ยเนี่ยเอาไปเอาไป เนี่ย ไม่รู้คืออะไรนะมันเนี่ย ตอนนี้ก็ไกลตายแล้วด้วยนะ อืมขึ้นสิบเก้าอย่างเงี้ย โอ้ยไว้หน่อย เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับตัวนั้นนะอย่าไปยุ่งนะไข่มัน ไข่มันนะไข่มันไข่มันไข่มัน ไข่มันเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว ได้ได้ไข่มาแล้วเราก็วิ่งนะ ไข่ขึ้นไปนี่เอา เอาเอ้ยไม่ให้มึง ไม่ให้ไข่มึงหรอกไม่ให้ไข่มึงหรอก ไม่ให้ไข่มึงหรอก กินเลยนะเรากิน ไปยุ่งนะเชื่อผมนะ งั้นคุณสิ้นชีวิตได้เลยนะ มันไปให้มันไกลที่ไหนก็ดีเหมือนกัน ให้ไกลที่สุด วิ่ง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 เยอะ พวกอยากสู้ได้เรามันโขกเราอะ ตอนนี้เราตีนั่นนะตายอะ เราก็ได้เวลาหลับนะโอเค หกเดย์ก็ได้แค่นี้เรายังไม่ถึงตัวที่สี่ฮะ โอเค ตายแล้วตายแล้วที่สองวันนี้ก็ขอแค่นี้นะราตรีสวัสดิ์ด้วยครับวันนี้ก็ตีหนึ่งสิบเจ็ดแล้วนะตาราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ